สวัสดีสวีดัสครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเป็นนักโหราศาสตร์ เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงและที่ปรึกษาธุรกิจ คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีธนูช่วงตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีหมายถึงผู้เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ส่วนแบบลัคนาหมายความว่า ท่านจะเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรพุทธศักราชไหนเวลากี่โมงก็ตาม แต่เมื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาวางดวงหรือผูกดวงดาวปรากฏว่าลัคนาเกิดของท่านนั้นตรงกับราศีธนู ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกันเดือนพฤศจิกา ดาวตัวตนคือดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า ย้ายเข้าเรือนสหัชชะ คำว่าสหัชชะความหมายประการหนึ่งนั่นคือ การเดินทางใกล้ๆ ส่งผลให้ราศีธนูหลายท่าน ออกรถใหม่เพื่อขับไปมาใกล้ๆรับส่งลูกรับส่งหลานทำภารกิจแถวบ้าน แต่แนวทางดูดวงของผมนั้นไม่ได้ดูดาวดวงเดียวแล้วสรุปแล้วทำนาย ความเป็นไปในชีวิตต้องพิจารณาประกอบทุกตำแหน่งทุกดวง ทั้งนี้ขณะที่ดาวตัวตนเข้าเรือนสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะคือราหูหมายเลขแปดยังคงสถิตเรือนอริทำให้ไม่ว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งราศีธนูซื้อไว้ใช้งานนั้น ส่วนใหญ่เป็นรถมือสองและต้องระวังเรื่องการย้อมแมวครับสนิมเขลอะทิ้งกลางป่ารกๆแล้วมาบิ้วใหม่ดีไซน์ใหม่ วิ่งตอนนี้ไม่มีปัญหาครับแต่สองเดือนข้างหน้าจะรู้กัน อะไรทำให้ทำนายว่าเป็นรถเก่ารถมือสองและย้อมแมวคำตอบคือดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดสถิตเรือนกระดุมพระทรัพย์สินใหญ่ช่วงนี้โอกาสได้เป็นของใหม่เป็นไปได้น้อยมากครับพอเข้าถึงครึ่งแรกธันวาคมหลังวันที่สี่เป็นต้นไปซื้อข้าวซื้อของส่งเงินรับเงินทอนระวังถูกโกงให้เงินแล้วพ่อค้าแม่ค้าโวยวายบอกยังไม่ได้ให้ หรือรับเงินทอนยัดใส่กระเป๋าโดยไม่ได้นับกลับถึงบ้านซื้อของสี่สิบบาทส่งแบงค์พันต้องทอนเก้าร้อยหกสิบแต่ร้านทอนมาหกร้อยเก้าสิบแล้วก็เลือกทอนเฉพาะแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบล้วนๆตอนรับมานึกว่าครบยัดใส่กระเป๋ามานับทีหลังไหนได้หายไปเกือบสามร้อย เช่นเดียวกับสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ครับติดตามข่าวทุกวันตรวจสอบทุกครั้ง มาส่งสอบถามทุกทีผู้รับชื่ออะไรเก็บเงินไว้ถ้าไม่ใช่ชื่อเรา บอกจำนวนเงินไม่ตรงก็ไม่รับไม่เอาแต่วันนั้นพลาด มามาพร้อมกันหลายชิ้น ยอดรวม สองพัน กว่าบาท เปิดออกมาเจอแต่ก้อนหินกับมันเทศ ลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนพนักงานประจำไม่ว่าสังกัดบริษัทองค์กรธุรกิจใดก็ตามถ้าท่านคือราศีธนูทำใจนิดนึงครับว่าโบนัสหรือเงินพิเศษปลายปีอาจจะไม่ได้มากเหมือนอย่างที่ท่านคิดและสำหรับราศีธนูที่ฟ้องร้องมรดกหรือกำลังแย่งชิงทรัพย์สินเป็นศึกภายในครอบครัวรอบนี้ตัดสินชี้ขาดทนายฝั่งนู้นเดินมาหน้าเครียดส่วนทนายฝั่งเรายิ้มหน้าบานแบบนี้ชนะแน่นอนไหนได้ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งให้ได้แค่สิทธิครอบครอง คำว่าสิทธิครอบครองกับเจ้าของกรรมสิทธิ์นั้นคนละความหมายกันนะครับสิทธิครอบครองคือให้อยู่ให้ทำประโยชน์และต้องดูแลแต่ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังความหมายคือราศีธนูท่านใดกำลังฟ้องร้องแย่งชิงทรัพย์สินแย่งชิงมรดกหรือแจ้งความเกี่ยวกับบ้านที่ดินอย่าเพิ่งดีใจถ้าศาลตัดสินหรือเจ้าหน้าที่ที่มีคำสั่งรอบนี้สิ่งที่ท่านหวังอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหตุผลทั้งหมดเกิดจากอิทธิพลของดาวเล็กๆสามดวงย้ายราศีพร้อมกันในวันเดียวเริ่มด้วยดาวอังคารหมายเลขสามครับเข้าเรือนวินาศไปทับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งราศีธนูคือราศีธาตุไฟดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงชื่อเสียงแล้วรอบนี้ดาวอาทิตย์เป็นวินาศเงินพิเศษไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้ดาวดวงที่สองดาวศุกร์หมายเลขหกดาวเจ้าเรือนอริโคจรเข้าเรือนการเงินทับดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดนั่นคืออริมาเอาเงินและท้ายที่สุดสำคัญมากครับดาวพุธหมายเลขสี่ทับตำแหน่งเกิดมาตรฐานเสียเป็นประเกษตร มาดูเรื่องของครอบครัวและความรักผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาคนรักคู่ครองทำงานผิดพลาดสร้างความเสียหายเดือดร้อนใหญ่ทำให้ท่านต้องวุ่นวายทั้งช่วยแก้ไขช่วยเจรจาหาเงินหาทองชดใช้ความเสียหายเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีคนโสดราศีธนูครับมีเซอร์ไพรส์แถมวิตกถึงขั้นเครียดอาจจะนอนไม่หลับเพราะช่วงนี้ไปไหนเหมือนมีคนสะกดรอยทุกๆเช้าจะมีข้อความทักทายมีดอกไม้มีของขวัญส่งมาให้เป็นประจำและไม่ว่าท่านจะไปไหนของพวกนี้ก็จะตามไปถึงทุกที่พร้อมระบุข้อความของบุคคลปริศนาว่าชอบท่านนะสนใจนะอ้าวชอบฉันสนใจฉันทำไมไม่ปรากฏหน้าตาให้รู้ว่าเป็นใครเอ หรือจริงๆแล้วฉันหล่อฉันสวยขนาดบุคคลสำคัญเห็นแล้วหลงไหล สุขภาพอุบัติเหตุราศีธนูผู้เกิดตรงกับวันจันทร์และวันอังคารจะเจ็บป่วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงไอจามฟึดฟัดหลีกเลี่ยงการนอนดึกโดยไม่จำเป็นนะครับกับช่วงนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวมืดเร็วสว่างช้าตกเย็นหรือบรรยากาศโพล้เพล้ควรหลีกเลี่ยงไม่ไปในที่ต่อไปนี้นะครับบ้านร้างทุ่งหญ้ารกร้างด้านหลังวัดสำนักสงฆ์หรือสถานปฏิบัติธรรมเน้นย้ำว่าเป็นด้านหลังเท่านั้นนะครับถ้าเข้าไปภายในหรือเดินผ่านด้านข้างไม่มีปัญหาสุสานป่าช้าที่เก็บศพเก็บกระดูกถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันเราก็ไปได้แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นหรือโพเพใกล้ค่ำห้ามเด็ดขาดเพราะตามเกณฑ์ชะตาราหูหมายเลขแปดสถิตเรือนอริและเกตหมายเลขเก้าเล็งตำแหน่งเกิดส่งผลให้ดวงชะตาราศีธนูอ่อนมีโอกาสโดนวิญญาณร้ายรบกวนมีโอกาสโดนคุณไสยหรือโดนของจากผู้เล่นไสยศาสตร์ผู้เรียนรู้วิชาไสยเวทปล่อยออกมาสิ่งของเหล่านี้มักขจรกระจายอยู่ในพื้นที่เงียบและรกร้างสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ถ้าจำเป็นต้องเดินผ่านแล้วไปเห็นงูใหญ่หรือนกกานกสีดำอย่าตะโกนบอกว่าอุ้ยนั่นนั่นนั่นงูเอ้านกอะไรน่ะทำไมตัวสีดำเชียวเพราะนั่นคือการขานรับสิ่งร้ายจะเข้าตัวท่าน มาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนอะไรอะไรในชีวิตฟังดูอาจไม่ค่อยสดใสนักยกเว้นโชคลาภรอบนี้ราศีธนูจะมีโชคลาภใหญ่จากการเสี่ยงโชคมาชดเชยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมครับดาวศุกร์หมายเลขหกซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราพะสถิตตำแหน่งเกิดแม้องศามินเมจะออกมารมร่อแต่ถ้าท่านเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสสมหวังโดยยังคงให้ซื้อกับผู้ขายสูงวัยแผงขายของคุณลุงคุณป้าเนี่ยครับใกล้บ้านเลือกซื้อเลยครับแล้วถ้าสะดวกแนะนำให้ท่านเดินสายกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ไหนเขาว่าเจ๋งที่ไหนเขาว่าไหว้แล้วรวยให้ท่านไปที่นั่นโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ก็จะเป็นไปได้มากขึ้นหมายเลขที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวช่วงนี้ก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะมาหรือไม่มาแต่ผมชอบและกว้านซื้อไว้แล้วนั่นคือหมายเลข คริปโตเคอเรนซีตอนนี้กำลังมาแรงครับโลกตะวันตกเล่นกันลืมเลยก็จะดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพอล่วงเข้าวันที่หกที่เจ็ดอาจจะแผ่วๆลงแต่ไม่ถึงขั้นขาดทุนนะครับส่วนหุ้นจะทำกำไรเฉพาะผู้ถนัดเล่นขาลงถ้าใครถนัดเล่นขาขึ้นควรตรวจดูข้อมูลและทิศทางดีๆปิดท้ายด้วยราคาทองคำอันนี้เล่นไปได้ยาวๆกำไรดีมีความสดใส แนวทางเสริมชะตาดังที่นำเรียนตอนต้น ดาวตัวตนคือดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าโคจรเข้าเรือนสหัชชะ ดาวพฤหัสคือความสมบูรณ์พูนสุข และความหมายภาพรวมในระยะยาวของเรือนสหัชชะนั่นคือสังคม ความสมบูรณ์บวกสังคมทำให้ชาวราศีธนูมีโอกาสนำตัวเองสู่สังคมใหม่ ทั้งสังคมที่ท่านอยู่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมผู้คนจะดีขึ้น สังคมเพื่อนฝูงการคบค้าสมาคมจะกว้างขวางขึ้น โดยดาวดวงนี้อยู่ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกาถึงนู่นแล้วครับวันที่แปดเมษายนหกห้าช่วงนี้จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาแต่ละคนนั้นฐานะดีทรงภูมิความรู้ทั้งอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงซึ่งจะนำมาสู่ช่องทางและโอกาสก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของท่านและเพื่อเสริมสร้างความสมบูรณ์แข็งแกร่งอันนี้ด้วยพลังอันมั่นคงของดาวดวงนี้แนะนำทำบุญเสริมชะตาเพื่อรับดาวพฤหัสด้วยการทำบุญใหญ่โดยในช่วงนี้ติดตามข่าวสารหรือสอบถามคนรอบข้างว่าที่ไหนมีบุญใหญ่ที่ผู้คนทั่วสารทิศเนี่ยเข้ามาร่วมทำบุญกันจะเป็นพระป่าสามัคคีร่วมสร้างวัดหรือฉลองโบสถ์หรือเป็นบุญงานประจำปีให้ท่านร่วมบุญนั้นครับถ้าท่านทำด้วยเงินก็ทำให้เต็มที่แต่ต้องไม่ถึงขั้นเดือดร้อนจนหมดกระเป๋านะครับสมทบทุนทำบุญด้วยพลังบุญความตั้งใจร่วมกันของผู้คนจำนวนมากจะก่อเกิดบารมีเกลี่ยเฉลี่ยกันสำหรับราศีธนูดาวตัวตนเข้าสหัชชะก็จะก่อเกิดบารมีนำสู่สังคมที่ดีและเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนและถ้าเป็นไปได้ท่านควรเร่งทำบุญลักษณะนี้ก่อนพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านผู้สนใจใช้บริการไม่ว่าจะเป็นดูดวงวางแผนชีวิตดูดวงเลขที่บ้านดูฮวงจุ้ยหรือบริการที่ปรึกษาธุรกิจสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงเรียนเชิญกดติดตามแล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ